มีเวลาขอเชิญที่
สวัสดีค่ะ
39 ไทยรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเครื่องแกงทำเองอร่อยแน่นอนสั่งปุ๊บปั่นปั๊บสั่งปั๊บปั่นปุ๊บผัดปุ๊บได้กินปั๊บ น้ำลายเต็มจานเลยอันนี้นะครับ เครื่องแกงนะครับ เราก็ปั่นเองเลยนะครับก็มีข่านะครับใบมะกรูดกระเทียมนะครับกะปิเกลือนะครับ
ไหนบอกชื่อร้านนิดนึงค่ะ
ร้าน39ไทยรีสอร์ทอยู่โยโกฮาม่านะครับ
ร้าน39ออกเสียงภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
Thank you คุณเพื่อนๆขอบคุณลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับ
นี้ใส่ตับใส่กึ๋น
ใส่ตับใส่กลืนนะครับผัดไปฮะ
ใส่หัวใจลงไป
ได้
โอ้
ก็คั่วไปฮะคั่วไฟไม่ต้องแรงไฟกลางครับใช้ไฟกลางไฟนี่หัวเดียว แล้วก็คั่วไป ใช้เวลานิดนึง นะฮะพอมันแห้งนิดนึงแล้วก็หยอดน้ำไปหน่อย
เรามีน้ำสต๊อกนะคะ
ครับ
อ๋อ
ก็ผัดไปจนเย็นๆครับเครื่องปรุงนะครับส่วนประกอบก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับกระเทียมพริกแห้งกะปิ
เดี๋ยว
นี่ขาดกะปิไม่ได้
โอ้กะปิก็มีด้วยเหรอเนี่ย
เครื่องแกงทุกตัวมีกะปินะครับรู้ไว้นะครับ
อันนี้สูตรแกงใต้หรือเปล่าคะ
สูตรแกงใต้ครับมีขมิ้นเพิ่มเข้าไปครับมันจะเหลือง กินแล้วดีต่อร่างกาย นี่นะ
<laughs> อันนี้นะคะเครื่องแกงโอ้
คุณแม่ที่บ้านต้องได้กินคุณพ่อต้องได้กินพี่สาวต้องได้กินนะครับวันนี้ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะครับ
<laughs>
สั่งตอนนี้ได้วันนี้ครับผม
ส่งไหมคะ ส่งแพนด้าฟู้ดไหมคะ
ส่งครับเรามีทั้ง Uber Panda นะครับแต่ในนี้ในเมนูนี้ไม่มีใน Food Panda นะครับเราไม่ขายครับ
<laughs> ต้องสั่งพิเศษนะคะ
ต้องสั่งเนี่ยต้องโทรมาสั่งเท่านั้นครับ
ถ้าสั่งพิเศษแล้วจะได้กินไหมคะ
โทรมาวันนี้นะครับจองล่วงหน้า1
ค่ะ
ชั่วโมงคุณจะได้กินทันที
โอเค
เครื่องแกงเราไม่ค้างคือเราปั่นสดนะครับผมนี่ผมพ่อได้กินแม่ได้กินลูกได้กินแต่ตัวมึงไม่ได้กินซื้อฝากเขาหมดนะครับเพราะฝั่งนั้นเล็กนั้นเล็กแม่งพูดดีทุกวันอันนี้แม่งพูดกูมึงทุกวันแต่ว่าฝั่งนั้นลื่นหูมาก
<laughs> โอเค อันนี้อะไรคะเนี่ย หยอดอะไรลงไป
นี่น้ำมันหอยครับตาเด็กสมบูรณ์บ้านเราซีอิ๊วขาวนิดนึง
จ้ะ
แม็กกี้นิดหน่อย
อ่าฮะ
ผัดเผ็ดขาดไม่ได้ครับน้ำปลานะครับ
น้ำปลา
น้ำปลาทิพรสนี่บอกยี่ห้อเลย
น้ำปลาทิพรส
ทิพรสเนี่ยคุณสมบัติของมันคือมันหอมน้ำปลาครับแต่ปลาหมึกเนี่ยเวลาผัดมันจะไปกินปลาหมึกใส่จมูกจริง
อ๋อ มันเป็นปลาหมึกเหรอคะ
จริง มันเหมือนกับมีส่วนผสมของปลาหมึกเข้ามาด้วยเวลาผัดปุ๊บกลิ่นปลาหมึกขึ้นจมูกเลยครับผม
อ๋อ
นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับ
โอ้
เราใช้เน้นเค็มนำนี่
เน้นเค็มนำ
ชูรสนิดนึงนี่ไม่ใส่เยอะเดี๋ยวลิ้นชา
<laughs>
ครับผม ผัดได้สักพักหนึ่งเราก็จะเอากระชายลงไปใส่นะครับนี่กระชาย
อ๋อกระชายโอ้
พอไปเลยหน่อไม้นิดหน่อย
โห เอาโห
จะได้กุกกิกกุกกิกนะครับผมนี่ พริกแกงตัวนี้นะครับ ถ้าเพิ่มปั่นแห้งนิดหน่อยทำเป็นคั่วกลิ้งก็ได้
อ๋ออ๋อถึงว่ามันมีความคล้าย
ตัวเดียวกัน ความคล้ายครับคั่วกลิ้งก็ได้
อ่ะฮะ
ใบมะกรูดซอยลงไปนิดนึงโอ้โหคั่วกลิ้งชัดเจนเลย
โอเคเข้าใจแล้วแสดงว่าร้านนี้มีทั้งคั่วกลิ้งและผัดกระชาย
ถูกครับเพราะว่าจริงเครื่องแกงตัวนี้
ใส่ตับ
สูตรเมนก็คือเครื่องใต้นี่แหละครับ
อ่าแกงใต้
แต่ว่าเรามาทำผัดเผ็ดได้
อือฮึ
ถ้ามีใบกะเพราสดๆใส่จะอร่อยมากจะเป็นผัดเผ็ดภาคกลางเลยครับผม
อืม คุณย่าเป็นคนใต้เหรอคะ
เป็นคน
กลาง
ใต้ลพบุรีครับอยู่กรุงเทพเนี่ยครับผม
<laughs> และเหตุอันใดถึงได้มีความสามารถในการทำแกงใต้
ไปอยู่ภูเก็ตอยู่1 ปีครับบวกกับทำงานที่ร้านกับพีอยู่คนใต้มา5
อ่าฮะ อ๋ออยู่กับคนใต้แรงใต้ได้ไหม
ปี ก็ได้เรียนรู้รสชาติใต้ทำเครื่องแกงใต้เป็นมาเขาคนดีแหละครับผม
แรงใต้ได้ไหม
เร่งใส่ได้นิดน้อยนี่
<laughs> นี่กัน
รสอย่างคู่เลย ถ้าคุณชอบน้ำคุณก็ใส่น้ำไปเยอะๆพอดีผมชอบแห้งๆ
อืม
คั่วไปเรื่อยๆครับไม่ต้องแรงแรงมันจะกินจะมีกลิ่นไหม้แล้วมันติดกระทะผมว่าใช้ไฟเบาๆคั่วไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าคั่วไม่กลิ้ง
คั่วกลิ้งฮะนี่กลิ้งกลิ้งกลิ้งฮะกลิ้งแล้วนี่เกกลิ้งให้กลิ้งแล้วอันนี้
คั่วกลิ้ง อ๋อ อ่า
เรียกผัดเผ็ดแล้วกันคั่วกลิ้งต้องแห้งกว่านี้
ผัดเผ็ดแกงใต้
อะไรแกงใต้
เออ พ่อต้องได้กินแม่ต้องได้กิน
พ่อต้องได้กินแม่ต้องได้กินครับผม
<laughs> โอเค
โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว
เบนโตขายกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องละ5 แฮกครับ5 แฮก
5 แฮก
แต่ไม่ใช่ไอ้นี่นะไอ้นี่แฮกขายไม่ได้
5 แฮกขายไม่ได้อันนี้เป็นเมนูพิเศษ
เป็นเมนูพิเศษ
ต้องสั่งล่วงหน้า1 ชั่วโมง
สั่งล่วงหน้า1 ชั่วโมงได้กินเลย
โอเคเบอร์โทรศัพท์
ถ้าคุณ walk in เข้ามาคุณถามหาคุณนั่งรอไปเลย
<laughs> เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
0 8 0 4 5 8 7 5 3 4 7 5โทรเมื่อไหร่ได้กินวันนั้น
เออ เออ เย่ 045 045 875
3475
3475โอเคร้านซังคิว
ไทยเลสดอง
โอเค
อยู่สถานีโคนันจูโอขึ้นเอกิมาเจอเลย
ได้
ครับผม
ออกทางออกอะไร
ออกทางออก1หรือ2ก็ได้เพราะทุกทางมุ่งหน้าทางร้านหมดเลย
โอเค
ครับผมถ้าคุณเมื่อยขาขึ้นบันไดเลื่อนเบอร์2ถ้าคุณอยากเดินขึ้นบันไดเลื่อนเบอร์1
<laughs> ให้ขึ้นบันไดเบอร์หนึ่งไม่มีเลื่อน
เบอร์1ไม่มีเลื่อนคือเอาขามึงก็เลื่อนขึ้นมาหมายถึง
<laughs> เมื่อกี้ขึ้นลิฟต์มาขึ้นลิฟต์มา
ขึ้นลิฟต์มาเบอร์2
ใช่สวต้องขึ้นลิฟต์
สาวว่าขึ้นลิฟต์นะผมอะไรตาสูงวัยนี่นะครับก็ขอชิมนิดหน่อยมันก็แห้งๆอย่างนี้นะ
อ่า
เราก็จะชิมนิดนึงนะครับ เวลาชิมผมไม่กินเนื้อผมจะกินแค่เครื่องแกง ขี้เกียจเคี้ยว นี่ครับผม
อยู่เฉยๆก่อนนะคะโอเคโอ้โหอร่อยไหมคะ สุดติ่งกระดิ่งแมว
พอเลยหยุดแล้วไม่ปรุงแล้ว
อืม
เครื่องเทศที่เข้มข้นทำที่ทำทานเองในร้านกับน้องๆครับ
อันนี้ทานเอง อ่าเมื่อกี้ทานไปแล้วนะคะเมนูนี้อร่อยมากๆ <laughs>
ข้าวสวยร้อนๆนะครับ
อืมหือ สุดยอดอ่ะ โอ้โห น่ากินมากๆโชว์นิดนึงนะคะ จะนะคะ
ผัดเผ็ดเครื่องในไก่และกึ่นนะครับร้าน 39 ไทยรีสอร์ท
อันนี้นะคะ รับทำป้าย รับทุกอย่าง
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีเวลาขอเชิญที่ 39 ไทยรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดีครับครับ